สวัสดีครับ FC ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผม คลิปนี้ก็จะเสนอเนาะ10 หน่วยบนนะครับ 10 หน่วยบนเดินยาว งวดวันที่ 17 มกรานะครับผมวันที่ 16 ของเราเป็นวันครูนะ ก็เลื่อนไปออกวันที่ 17 นะครับผมถ้าใครยัง ไม่ได้รับทราบข้อมูลเนาะ อ่ะสูตรนี้ก็ไม่ยากนะ ก็เป็นสูตรที่ผมเคยลงให้ ในคลิปก่อน แต่ว่างวดที่ผ่านมาไม่รู้ผมจับมาลงหรือเปล่าน่าจะไม่ได้จับมาลงเผื่อใครจะลืมนะครับ 10 หน่วยบนถ้าจะจับตัวเลขนะครับต้องมีจากสูตรนี้นะครับ เดินยาวมากนะครับ 10 หน่วยบนเดินยาว แต่ผมจะเอามาให้ดูย้อนหลังแค่ 1 2 3 4 5 5 งวดนะครับ ก็จะใช้หลักแสนนะหลักแสนบวก 9 คงที่นะครับผมสูตรนี้ผมก็จะ ใช้นะครับ ในการคำนวณด้วยสำหรับงวดนี้นะครับผม งวดที่ออก 931446 เนาะก็ใช้หลักแสน 9 บวก 9 คงที่นะ9 2 18 จะได้ 10 หน่วยบนที่จะมาแน่ๆก็คือ เลข 8 ตัวแรกนะครับ เดินไปทีละสเต็ป 5 ตัว 8 9 0 1 และก็ 2 นะครับ 8 9 0 1 2 นี่ต้องมา 10 หน่วยบนแน่ๆ ถ้าใครจะนำไปคำนวณ ก็ต้องมีตัวเลขจากสูตรนี้นะครับนะเป็นสูตรก็ง่ายๆนะครับ มาดูงวดถัดมาเขาออกไปที่อะไร 743 951 นะครับ 10 หน่วย 5 กับ 1 มีหรือเปล่า นี่ตัวที่เข้าก็คือเลข 1 นะครับ มาที่หลักหน่วยบนนะ สูตรนี้ก็มีเลข 1 เลข 1 มาที่ หลักหน่วยบน งวดถัดมา 743 951 หลักแสนคือ 7 นะครับ 7 บวก 9 ได้ 16 ก็จะได้ 6 7 8 9 แล้วก็ 0 นะ 5 ตัว มาดูงวดถัดมาเขาออกไปที่ 5 5 7 9 9 0 นะครับ 9 9 0 10 หน่วย 9 กับ 0 มีอะไร 6 7 8 9 0 มาทีเดียว 2 ตัวเลยนะครับ ทั้ง 10 ก็คือเลข 9 แล้วก็หน่วยก็คือเลข 0 นะ รอบนี้มา 2 ตัว ให้ได้ลุ้นกันเลย ถัดมานะครับ 557 990หลักแสนคือ5นะครับบวก9คงที่ก็จะได้10หน่วยนะ5บวก9ได้14นะ ได้เลข4 5 6 7แล้วก็8นะครับ5ตัว4 5 6 7 8มาดูหวยรัฐบาลไทยของเรางวดถัดมาออกไปที่251097นะครับ097 10หน่วย9กับ7มีไหม4 5 6 7 8ตัวที่เข้าก็คือเลข7ก็คือตำแหน่งนี้ เลข7มาที่หลักหน่วย3งวด หน่วย0หน่วย7หน่วยมันหน่วยดีนะ <laughs> 251097นะครับหลักแสนคือเลข2บวก9นะ2บวก9ได้11ตัวแรกก็คือเลข1 2 3 4แล้วก็5นะครับ1 2 3 4 5นะ มาดูผลรัฐบาลของเรานะครับงวดถัดมาออก ไปที่356757นะครับ10หน่วย5กับ7มีหรือเปล่า1 2 3 4 5เข้าไปที่ตำแหน่งเลข5นะครับตัวนี้ ตัวสุดท้ายเลย ก็สังเกตว่าเขาจะมาที่2ตัวสุดท้ายเลยนะเนี่ยงวดที่ผมทำให้ดูเนี่ย <laughs> ระยะหลังเนี่ย ก่อนหน้านั้นเขาก็อาจจะน่าจะเข้าอยู่ประมาณนี้แหละ นะแต่ว่างวดที่ทำมาให้ดูนี่เข้ามา2ตัวท้ายหมดเลยนะเนี่ย2ตัวท้ายนะครับ356757หลักแสนคือ3บวกด้วย9นะครับ3บวก9ได้12นะ ตัวแรกก็คือ2 3 4 5แล้วก็6นะ2 3 4 5 6ก็มาดูผลรัฐบาลไทยของเรางวดถัดมา เขาออกไปที่6 2 5 5 4 4นะครับก็เบิ้ล4 4มาดูซิว่าของเราเข้าอะไร2 3 4 5 6 10หน่วย4ตัวเดียวนะครับ4 4นะตัวที่เข้าก็คือเลข4นะ2 3 4 5 6กระโดดมาตรงนี้แล้ว มาตัวที่3นะครับ เลข4ก็ไม่พลาดนะครับ ถ้าจะจับ10หน่วยก็คือ5ตัวนี้แหละ เลข5แถมมาหลักร้อยให้ด้วย โอเค อ่ะก็มาดูงวดนี้กันเลยนะครับงวดประจำวันที่17มกราคม เขาจะได้ตัวไหน6 2 5 5 4 4 6หลักแสนบวกด้วย9คงที่นะครับ6บวก9เป็น15นะตัวแรก ได้5นะครับ6 7 8 9มีใครเล็ง ตัวไหนไว้หรือเปล่าเล็งตัวใดไว้พี่น้องเอ้ย5 6 7 8 9 5 6 7 8 9นะครับ10หน่วยรอบนี้10หน่วยบนเดินยาว5 6 7 8 9คือไม่น่าจะหลุดนะครับ5 6 7 8 9ใครลองไปดูไล่ดูสถิติ กันได้นะครับ นะ5 6 7 8 9ก็เป็น สูตรที่จะนำมาใช้ในการคำนวณของเรางวดนี้นะครับผมไม่น่าจะพลาดละ เพราะฉะนั้น10หน่วยบน งวด17นะครับมค67ก็ได้จากตัวเลขจากสูตรนี้ อย่าลืมนะครับตัวเลขจากสูตรนี้ นำไปพิจารณากันได้นะครับผมคิดว่าไม่หลุดนะสูตรนี้ไม่น่าจะหลุด นะครับผม ไม่รู้ว่าจะมา10หรือหน่วยนะก็ ใส่ไว้ก่อนนะตรงนี้5 6 7 8 9นะ5ตัวนี้ก็หาสูตรตัด มานะครับ 5x 6x 7x 8x 9x สูตรตัดถามว่ามีไหมมีนะครับ คลิปต่อไปผมก็จะลงสูตรตัดให้ ได้รับชมนะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดนะ สูตรตัดนะอาจจะตัดได้ตัวเดียวถึง2หรือ2ตัวน่าจะตัวหรือ2ตัวนี่แหละสูตรนั้น ซึ่งสูตรนั้นเขาจะเดินสั้นกว่าแต่ว่ามันจะได้ตัวเลขแค่2ตัว จะเป็นสูตรไหนรอชมรอติดตามนะครับผมจะนำมาตัด นำมาเทียบกับสูตรนี้ดูนะ5 6 7 8 9ตัวเลขมีแค่นี้ครับ5ตัว ถ้านำสูตรตัดมาตัดนะครับถ้าสูตรนั้นเดินต่อเนาะได้2ตัวมาตัดเนี่ย ก็โอเคแล้วเหลือน้อยลงนะตอนนี้ก็5ตัวก็นำไปมองดูก่อนใครชอบเลขไหนเลขดัง9นะครับ <laughs> เลขไม่ดัง5 6 7 8นะครับ ดังตอนนี้9ไม่ดัง5 6 7 8ลุ้นกันว่า สูตรนี้เขาจะมาตัวเดียวหรือ2ตัว เนาะก็ไล่ดูจากสถิติ นะถ้าใคร ยังไม่ได้ดูดูสิ เขาเดินแบบไหนบ้าง นี่1 2ได้1นะครับมา951 90มา2ตัวได้นะครับ7เข้ามาที่นี่หลักหน่วยนะครับเข้ามาได้ทั้ง10หน่วยนะครับ5นี่ก็มา10นะครับนี่ ล่าสุดก็คือ มา10หน่วยเลยนะครับ4 4รอบนี้ก็นำ5 6 7 8 9ไปดูไปรับชมไปพิจารณากันนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ รอบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องด้วยนะครับผม งวด ที่แล้วเราพลาดไปจับพลาดนะครับ รอบนี้ ขอให้มากับเข้ามาปังเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสมาชิกของช่องรายเดือนผมก็ขอบคุณ มากเลยนะครับที่คอย support ช่องนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับผมก็ มารับชมมาติดตามมา สมัครได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับผม หน้าโปรไฟล์ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังนะครับสวัสดีครับ